แม่นมาก ถึงได้ดูแลได้ ปลาดิบเหมือนกันเรื่องความเย็นเรื่องความสะอาดเมื่อวานนี้ซาโจ้ประชุมที่ไฮโซก็คุยถึงเรื่องลูกค้าท้องเสียเกิดขึ้นได้แต่เราทำให้มันดีที่สุด นี่แหละผลพวงตามมา หกสิบกว่าชีวิตสองสาขาพวกเธอมีงานทำมีความสุขไหมฮะ
มีค่ะ
พ่อแม่อยู่บ้านมีเงินใช้ลูก เนี่ยฝ้ายนี่จะสี่คนแล้วเนี่ยขยันผลิตแต่ก็เลี้ยงได้ถูกไหมฝ้ายมีความสุขไหม มีงานทำมีเงินใช้ตัวเราก็มีความสุขฉะนั้นการอยู่รวมกันความสามัคคีการช่วยเหลือกันนี่แหละครับทำไมซาโจ้พูดถึงแล้ววันนี้เราขายดีอ่ะขายดีจนเป้าแตกทำไมซาโจ้จะไม่เอ่ยถึงรายการทีวีต่างๆที่ออกมาเนี่ย สิบเอ็ด สิบสองรายการใหญ่ๆแล้วก็เกี่ยวกับช่องเล็กๆรายการต่างๆอีกนี่แหละฮะแล้วพวกเรายอมรับเลยว่าเราอยู่กับโลกโซเชียลมีเดีย ทำไมข่าวลุงพล สามารถกบข่าวงบประมาณรัฐบาลประเทศไทยได้ เพราะคนฟังข่าวลุงพล ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ฟังข่าวงบประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นั่งอยู่ตรงนี้คนที่ไม่ดูข่าวลุงพล ก็มีไอ้ชายคนเดียวเพราะมันไม่รู้ จริงไหม มีใครบ้างไม่ฟังข่าวลุงพลอ้าวใครรู้จักข่าวลุงพลยกมือขึ้นเนี่ย อ่ะมีมีบางคนอาจจะไม่เข้าใจ ร้อยเปอร์เซ็นต์ คนไทยเนี่ยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับลุงพลจนเป็นเซเลบไป แต่นั่นคือไม่ใช่ประเด็นของเราทำร้านอาหาร เราทานอาหารเสพพอประมาณพอเข้าใจว่าใครผิดใครถูกอีกเรื่องนึงเป็นเรื่องของศาลเรื่องตำรวจถูกไหมฮะ แต่เราเนี่ยต้องรู้ว่าร้านเราเนี่ยตอนนี้ขายดีไหมถูกต้องไหมคุณมะนาว เออ เราต้องรู้ว่าร้านเราสถานการณ์เป็นยังไงเราขายดีไหมเราขายดีเพราะอะไรเราสื่อสารอะไรไป เราเออลืมบอกนึง เราเป็นร้านอาหารญี่ปุ่นร้านแรกที่สั่งอาหารเป็นชิ้นได้ อย่าปฏิเสธลูกค้านะครับเราประกาศไปแล้ว คือซาโจ้เคยทำยอดวิว น่าจะสามวันน่าจะประมาณสองล้านวิวกับคำว่า สามารถสมัยก่อนบุฟเฟ่เนี่ยถ้าเปิดย้อนไปได้บุฟเฟ่ตัวนี้หกปี เราเป็นคนประกาศบอกว่าสั่งอาหารเป็นชิ้นได้ ข้อหนึ่ง ข้อสองบุฟเฟ่ข้าวน้อยที่สุด ข้อสามสามารถ ปลาชิ้นเล็กชิ้นใหญ่ได้นี่แหละฮะที่ทำให้เราขายดีมาเรื่อยๆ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 และจนถึงวันที่ วิกฤตที่สุดโควิดหนึ่ง สอง สามถือว่าเราผ่านแล้ว ซาโจมั่นใจมากว่าพวกเราผ่านแล้วแต่ทีนี้ที่เราประชุมกันบ่อยๆเพราะอะไร เขาเรียกว่าเป็นการเตือนตัวเอง ถ้าซาโจไม่มาประชุม วันหนึ่ง คนที่เคยดูแลลูกค้าดีๆอาจจะเหลือง ขายดีแล้วเหลืองลูกค้ามาแล้วไม่ให้เคารพลูกค้าเอ๊ะทำไมสั่งบ่อยจังเลยทำไมสั่งทีละชิ้นสองชิ้นสั่งบ่อยเขาผิดไหม
ไม่ผิดค่ะ
ก็เราตกลงกันไว้แล้ว พอขายดีมักจะเหลือง คนกินราคานี้ไม่สนใจสนใจแต่คนกินดีๆเราต้องปฏิบัติตัวเหมือนเหมือนเดิมและยิ่งยิ้มมากๆขึ้นมากๆขึ้นยิ้มมากขึ้นตายไหม
ไม่ตายค่ะ
อ๋อนึกว่าจะตอบว่าตาย ยิ้มมากขึ้นยิ่งมีความสุขให้ยิ้มเหมือนมะนาวยิ่งเป็นบ้าไปเลย ดีไหมมะนาวพระเจ้าชอบคนเรายิ่งยิ้มยิ่งมีความสุขนะครับยิ้มให้เป็นบ้าไปเลย เราขายดีเรามีความสุขและตั้งใจ นะครับต้องพัฒนาตัวเองใครทำงานยังรู้ว่าไม่พัฒนาตัวเองอ่ะเตรียมตัวได้เลยเดี๋ยวป๋าเดี๋ยวจะเรียกคุย ป๋าศักดิ์จะเรียกคุยการพัฒนาตัวเองอะไรครับรับผิดชอบ พัฒนาตัวเองอาหารแม่นขึ้นดีขึ้นขยันขึ้นการก้าวหน้าในตำแหน่งการงานทำไมป๋าเหลืองต้องขยักขยอพวกเธอเดี๋ยวเราเติบโตขึ้นทุกคนต้องตำแหน่งขึ้นรายได้ต้องเยอะขึ้นถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
ไม่ใช่ทำงานไปวันๆซาโจ้ไม่สนับสนุนพนักงานประเภทนี้ซาโจ้สนับสนุนพนักงานประเภท พัฒนาอัพตัวเองลูกค้าชมทุกวันทุกวันเหมือนอารักษ์เนี่ยตบมือให้อารักษ์เลย ประเภทบริการนี้ใครสู้อารักษ์ได้อารักษ์นี่พัฒนาทุกวันยิ้มทุกวัน พัฒนาทุกวันยิ้มทุกวันเก่งทุกวันถ้าอารักษ์เป็นผู้หญิงในพวกเธอตกงานหมดเลย <laughs> ทุกคนเก่งอยู่แล้วแต่ถามว่า มนุษย์เราสิ่งแรกที่ต้องการเจอคืออะไรเฉิมเจอหน้ากันอยากได้อะไร
รอยยิ้ม สวัสดีรอยยิ้ม
อุ้ยเก่งตบมือให้เลย ทุกวันนี้พวกเราทำอย่างนี้ทุกคนใช่ไหม
ฟังค่ะ
แน่ใจนะ
แน่ใจค่ะ
โอ้ตบมือ ในครัวมีใครมาทำงานแล้วเจอหน้าเพื่อนแล้ว
จะบอกว่าบางครั้งเป็นไปไม่ได้
มีไหมยังมีอยู่ไหม เจอหน้าเพื่อนแล้วมองตู้เย็น มีไหม มีไหมชาลีไม่มีนะ เจอหน้าแม่งยิ้มให้เสาตั้งแต่เข้ามาเลย <laughs> ต้องมีความสุขนะครับที่ซาโจอยากให้ทุกคนมีความสุข มาทำงานงานก็ดีรายได้ก็โอเค ไม่ใช่ไปโกรธให้โต๊ะเตียงอะไรมีดเบิร์ไม่เอานะ ต้องตั้งใจทำงานพัฒนาตัวเองก้าวหน้าเพื่อ ถ้าเรามีความทุกข์ใครทุกข์มากที่สุด
ตัวเอง
วัตถุดิบ มีด เขียง หรือว่าฝาประตูตู้เย็น เราสิทุกข์ใจ ทำงานต้องมีความสุขเหนื่อยก็เรียกเพื่อนมาช่วยถูกไหม
ถูกค่ะ
อย่าไปคิดลบคิดบวกนะ ก็ที่ซาโจ้พูดวันนี้ซาโจ้ขอบคุณช่อง YouTube จริงๆนะฮะสี่ล้านจะสี่ล้านวิวแล้วแหละพรุ่งนี้นี่แหละตบมือให้ดังๆหน่อยครับ มันจะนำมาซึ่งลูกค้ามา